بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เรานั้น ได้มีลมหายใจนะครับ ได้มาทำอามัลอิบาดะห์ที่มัสยิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ สิ่งที่เราทุกคนนั้นนะครับ จะต้องตรวจสอบตัวของเราเองว่าวันวันหนึ่งนั้นเราได้ทำอามัลอิบาดะห์อะไรไปบ้าง เราทำไปนี่นะครับ เราก็หวังความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สิ่งที่เราจะต้องทบทวนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในตัวของเรานะครับ ว่าเรานั้นยังมีจิตใจที่บริสุทธิ์หรือเปล่าในการทำอามัลอิบาดะห์นะครับ และสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งที่จะทำให้รอดพ้นจากการฉ้อฉลนะครับ ในเรื่องของการโกรธเกลียดกันในเรื่องการเคียดแค้นและก็ชิงชังอิจฉาริษยานะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เรานั้นจะต้องทบทวนนะครับ <coughs> นะครับ สิ่งที่จะทำให้หัวใจเรานั้นสะอาดและก็บริสุทธิ์ปลอดภัยจากการฉ้อฉลและก็การโกรธกริ้วนะครับ ในเรื่องของการเคียดแค้น ในเรื่องการชิงชังกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องทบทวนเป็นอย่างมากนะครับ หนึ่งในนั้นก็คืออะไรครับ เราจะต้องทำให้ใจเรานั้นบริสุทธิ์อิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหะดีษที่ได้เล่าผ่านเซดบินซาบิตนะครับรอฎิยัลลอฮุอันได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามีอยู่สามอย่างที่จะไม่ทำให้หัวใจของผู้ศรัทธานั้นเฉไฉฉ้อฉลแล้วก็คดโกงไม่ซื่อสัตย์นั่นก็คือประการแรกการทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ประการที่สองการให้คำแนะนำตักเตือนกับผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองก็คืออะไรถ้าในระดับครอบครัวก็ ผู้เป็นพ่อบ้านเนี่ยแหละครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับผู้ปกครอง ใหญ่มาหน่อยก็ระดับชุมชนก็อิหมัมดังนั้น ก็ต้องมีการนะซีฮัตมีการตักเตือนในสิ่งที่ออกนอกกรอบของศาสนานะครับ และการประการที่3การประจำอยู่กับญะมาอะห์ของมุสลิมหมายความว่ามุสลิมนั้นต้องอยู่เป็นญะมาอะห์นะครับเพิ่งจะแข็งแกร่งต้องอยู่รวมกันนะครับไม่อยู่อย่างสันโดษตัวใครตัวมันอย่างนี้ไม่แข็งแกร่งนะครับแม้แต่เรื่องของ การละหมาดที่ มัสยิดก็ต้องเป็นญะมาอะห์นะครับสำหรับผู้ชายที่เป็นมุสลิมนะครับ ทั้งสามประการนี่แหละท่านรอซูลบอกดังนั้นหากพวกท่านขอต่ออัลลอฮ์สิ่งดังกล่าวก็จะปกป้องปกปักห้อมล้อมพวกท่านสามประการคือหนึ่งหัวใจที่บริสุทธิ์ทำเพื่ออัลลอฮ์สองให้คำแนะนำตักเตือนกับผู้ปกครอง ประการที่สาม ประจำอยู่กับญะมาอะห์ของมุสลิมนะครับสามประการนี้ก็ทำให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเราจะมาเจาะลึกเรื่องของอันอิคลาส ความบริสุทธิ์ใจความบริสุทธิ์ใจหมายความว่าไงนะครับก็หมายถึงการปฏิบัติงานโดยสุจริตใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปราศจากในเรื่องของการอริยะการโอ้อวด หรือแสวงหาชื่อเสียงเพื่อให้ผู้คนยกย่องสรรเสริญนะครับหรือมุ่งเน้นเพื่อการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เพื่อโลกดุนยานะครับ ในอัลกุรอานนะครับ ในซูเราะห์อัซซุมัรอายะห์ที่2บอกว่า อินนาอันซันนาอิลัยกันกิตาบะบิลฮัก แท้จริงเราหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประทานมายังเจ้าได้ประทานมายังเจ้าหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประทานอัลกิตาบประทานอัลกุรอานุลกะรีม บิลฮักด้วยกับสัจธรรม ฟะบุดิลลาฮะมุคลิศ็อลละฮุดดีนดังนั้นเจ้าจงเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ โดยเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจในศาสนาต่อพระองค์นะครับ เราจะเห็นว่า ในเรื่องของอิบาดะห์นั้นจะต้องทำด้วยกับความบริสุทธิ์ใจ เราจะเห็นในหลายๆหะดีษนะครับได้พูดในเรื่องของ ความบริสุทธิ์ใจ ในเรื่องของอามันอิบาดะห์เนี่ยนะครับถ้าทำไปแล้วไม่บริสุทธิ์ใจเนี่ยนะครับต้องเจออะไรหลายอย่างในโลกอาคิเราะห์ หนึ่งในหะดีษนั้นนะครับ ที่เราหยิบยกกันมาบ่อยๆอินนามัลอามาลุบินนิยาตแท้จริงการตั้งเจตนารมณ์นั้นขึ้นอยู่กับการเนียดนะครับ แท้จริงการงานต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับ การเนียดหรือการตั้งเจตนารมณ์วะอินนามาลิกุลลิมรีอิมมานวา ดังนั้นทุกๆคนนั้น ก็ต้องมีการตั้งเจตนารมณ์นะครับของตัวเอง ท่านรอซูลก็ยกตัวอย่างฟะมันกานัตฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิ ดังนั้นผู้ใดที่การอพยพของเขานั้นเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลฟะฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิการอพยพเขานั้นก็เป็นไปเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลจะได้รับผลบุญนะครับท่านรอซูลยกตัวอย่าง อพยพจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์นะครับทำไปเนี่ยเดินทางไปจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์ทำไปเพราะอัลลอฮ์รอซูลสั่งใช้ นะครับการอพยพแบบนี้ก็หมายความว่าเขาจะได้ผลบุญในการต่อสู้ในการที่เขา ญิฮาด ไปด้วยนะครับ ว่ามันกานัตฮิจเราะตุฮูลิดุนยายุซีบุฮาอาวิมรอตินยังกิฮุฮาฟะฮิจเราะตุฮูอิลามาฮาจเราะอิลัยฮิ และก็อีกแบบหนึ่งนะครับผู้ใดที่อพยพไปเพื่อของโลกดุนยานะครับฉันอพยพไปนี่จากมักกะนี่เดี๋ยวฉันจะไปทำการค้าขายที่มะดีนะห์นะครับ หรือว่าฉันอพยพไปเนี่ยเพื่อผู้หญิงนะผู้หญิงที่ฉันจะแต่งงานเนี่ยเขาเดินทางอพยพไปฉันตามไปด้วยแบบเนี้ย ก็หมายความว่าการตั้งเจตนารมณ์ของเขาแบบนี้ก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการไปเพื่อดุนยาเนี่ยก็จะได้ดุนยาผลบุญจากอัลเลาะห์ได้ไหมไม่ได้อย่างแน่นอน สำหรับเขาอพยพไปเพื่อผู้หญิงคนนี้นะครับฉันจะไปแต่งงานเขาที่มะดีนะห์อย่างนี้เขาก็ไม่ได้ผลบุญเขาได้ตามที่เขาตั้งเจตนารมณ์ไว้นะครับ และอีกหะดีษหนึ่งนะครับหะดีษที่พูด ถึงเรื่อง นะครับ ชายสามประเภทนะครับชายสามคนอีกคนหนึ่งต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์ตายชะฮีดนะครับ ไปวันกิยามะห์อัลเลาะห์ก็ถามเขาถึง สิ่งที่เขาทำว่าตายชะฮีดนั้น นะครับชายคนนั้นก็ ตอบอัลเลาะห์บอกฉันเนี่ยต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์จนกระทั่งฉันตายชะฮีดอัลเลาะห์บอกว่าเจ้านั้นโกหกนะครับ เจ้านั้นต่อสู้เพื่อให้คนนั้นยกย่องสรรเสริญว่า เจ้านั้นเป็นผู้กล้าเป็นวีรบุรุษนะครับแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆอัลเลาะห์ก็ ลากเขาลงนรกชายคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้รู้ เรียนรู้ในศาสนาหรือเป็นกอรีนักอ่านเสียงดีนะครับ เมื่อไปถึงกิยามะห์ก็ถามว่า เจ้าเป็นยังไงในดุนยาเจ้าทำอะไรไหม <coughs> ทำอะไรบ้างมีผลงานอะไรเขาบอกฉันเป็นอาเลมเป็นผู้รู้สอนผู้คนมากมายฉันเป็นนักอ่านอ่านเสียงดีสอนผู้คนให้ นะครับเป็นนักอ่าน อัลลอฮ์บอกว่าเจ้านั้นโกหกเจ้านั้น เป็นผู้ที่ จะให้คนก็บอกว่าเจ้านั้นเป็น ผู้รู้ผู้ที่สั่งสอนผู้คน เจ้าเป็นนักอ่านเสียงดีนะครับเพื่อให้คนยกย่องว่าเจ้าเป็นนักอ่าน เราบอกที่ แล้วเราก็จับคนนั้น ลงนรกนะครับ และชายคนหนึ่งนะครับ บริจาคมากมายนะครับ มีทรัพย์สินบริจาคนะครับเป็นคนใจบุญ แต่เวลาเนื้อแท้แล้วในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ถามว่าเจ้าเป็นยังไงบ้างในดุนยาสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ความโปรดปรานนั้น ชายผู้นั้นก็ตอบกับอัลลอฮ์ว่า เขานั้นได้บริจาคมากมายไปในหนทางของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็ตอบกับชายผู้นั้นว่าเจ้านั้นโกหก สิ่งที่เจ้าทำไปนั้นเพื่อให้คนยกย่องสรรเสริญว่าเจ้านั้นเป็นคนใจบุญนะครับ แล้วชายผู้นั้นก็ถูกลากลงไปในนรก เราจะเห็นว่าทั้งสามคนเนี่ยนะครับ ในดุนยาเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ย ดูผิวนอกแล้วนะครับว่าเป็นนักต่อสู้ อีกคนที่สองเป็นนักอุลามะได้สั่งสอนผู้คนอีกคนหนึ่ง เป็นคนใจบุญนะครับตัวผิวนอกแล้วเราก็มองเห็นว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่แล้วในใจเขานะครับถ้าเขาทำไม่บริสุทธิ์ใจเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คืออะไร สิ่งที่ได้มาก็คือเขาทำไปแล้วไม่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้น การงานแก่นแท้ของการงานที่ปฏิบัติในเรื่องของอิบาดะห์นั้นต้องมีความบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติเป็นตัวหลักนะครับ ดังนั้นการปฏิบัติตนที่นำไปสู่ความบริสุทธิ์ใจประการแรกเลยนะครับ จะต้องปฏิบัติงานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้นนะครับเพื่ออัลลอฮฺอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำเพื่ออริยะประการที่สองการปฏิบัตินั้นจะไม่ ส่อมาในเรื่องของอริยะการโอ้อวด ต่อผู้คนนะครับและประการที่สามจะต้องเป็นไปด้วย ความเต็มใจในการปฏิบัติงานไม่ได้ทำเพราะจำใจนะครับประการที่สี่นะครับการปฏิบัตินั้นจะต้อง เป็นไปด้วยความจริงใจนะครับและก็ไม่ใช่แสร้งทำนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับว่า สิ่งที่จะทำให้หัวใจเราปลอดภัย สะอาดบริสุทธิ์จากการฉ้อฉลนะครับหรือการโกรธกริ้ว ต่อเพื่อนมนุษย์หรือการเคียดแค้นหรือเรื่องการชิงชังนะครับหรือการอิจฉาริษยานะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการบริสุทธิ์ใจนะครับอินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปอาจจะพูดในเรื่องนี้แหละแต่ว่าเป็น ก็จะทำยังไงให้เรานั้น ใจเรานั้นห่างไกลในเรื่องการอิจฉาริษยาหรือการชิงชังผู้อื่นนะครับอักูลิกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัม ฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์